สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทางสุพัฒน์มอเตอร์ของเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถมอเตอร์ไซค์สายสปอร์ตสุดเท่กับเจ้า CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าใครที่ชื่นชอบความสปอร์ต feel นักแข่งนี้พลาดไม่ได้เลยกับเจ้า CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เพราะคันนี้เข้ามาพร้อมเทคโนโลยีระดับแชมป์ MotoGP ที่ส่งตรงจากสนามแข่งสู่ท้องถนนกันเลยนะคะ ในส่วนของออปชันต่างๆ นี่ก็จัดเต็มเลยนะคะ ทั้งในส่วนของไฟ แอล อี ดี รอบคัน เป็นโคมไฟแบบ สอง ชั้น ส่องสว่างได้ชัดเจนแม้จะขับขี่ตอนกลางคืนนะคะ และในส่วนของชิลด้านหน้าจะเป็นชิลแบบใสนั่นเอง CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ เข้ามาพร้อมระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down จากโชว่า ก็ช่วยซับแรงกระแทกและทรงตัวได้ดีทีเดียวค่ะ และมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ที่ช่วยป้องกันล้อล็อกเมื่อเบรกกระทันหันนะคะ และมาพร้อมดิสเบรกหน้าหลังดีไซน์เท่แบบ wave disc และยังเสริมด้วยระบบไฟฉุกเฉิน อี เอส เอส ที่แสดงสัญญาณไฟกระพริบเมื่อมีการเบรกกระทันหันด้วยนะคะ และที่พิเศษเลยคือมารอบนี้เข้ามาพร้อมล้ออัลลอยสีทองที่โดดเด่นกว่าเดิม และในส่วนของเรือนไมล์นะคะ มาพร้อมเรือนไมล์ดิจิตอลแบบเต็มรูปแบบ แสดงผลครบครันในจอเดียว และ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะเขายังถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ความเป็นรถซูเปอร์สปอร์ตมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจากสนามแข่งนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ส่งกำลังความแรงด้วยชุดเกียร์ หก สปีด และมาพร้อมระบบ Assist Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากขณะเปลี่ยนเกียร์นั่นเองค่ะ หากใครนะคะหลงใหลในความสปอร์ตของ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เลยที่สุพัฒน์มอเตอร์ทุกสาขา หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ก็ได้เช่นกันเลยนะคะ